สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป หัวข้อในวันนี้คือไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ ยังไงขออนุญาตดูพลังงานใต้ไพ่สักครู่นะคะ พลังงานใต้ไพ่ได้ Nine of Swords Nine of Wands ค่ะ ขอโทษทีค่ะ แล้วก็ Chariot นะคะ ยังไงเอ็นเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อ clarify นะคะ ขอไพ่ใบที่1ค่ะ Radiant โอเคค่ะ ขอไพ่ใบที่2ค่ะ ขอไพ่ใบที่3นะคะ โอเคค่ะ ได้มาแล้ว3ใบ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำหรือบอกอะไรกับคนที่เกิดในราศีธนูนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Seven of Swords ค่ะ The Empress Six of Swords ค่ะ Clarify Seven of Swords ค่ะ Clarify Page of Pentacles นะคะ Clarify Five of Cups ค่ะ Clarify Seven of Wands ค่ะ Clarify Six of Swords ค่ะ Clarify Three of Pentacles ค่ะ Clarify High Priestess ค่ะ Clarify Four of Swords นะคะ แอนมองว่าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่ตอนนี้เนี่ยไพ่ออกมาบอกก็คือตอนนี้คุณมีความวิตกกังวลนะคะ จากสถานการณ์ที่ตอนนี้ การงานของคุณอาจจะดูนิ่งเงียบนะคะ การงานของคุณอาจจะดูนิ่งเงียบ แล้วก็ คุณอาจจะรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ไพ่ออกมาบอกค่ะว่าจะมีการติดต่อในเรื่องของการงานเข้ามาพูดคุยติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ ไพ่ออกมาแนะนำว่าให้รับมือกับสถานการณ์หรือว่ารับมือกับงานนี้ด้วยความระมัดระวังนะคะ วางแผนเป็นตามลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วก็ มุมานะตั้งใจทำเพราะว่าคุณอยู่ในสถานะที่เป็นแต้มคุณมีแต้มต่อเหนือคู่แข่งค่ะ ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคุณมีคู่แข่ง คุณจะมีแต้มต่อที่เหนือคู่แข่งของคุณนะคะ ให้ลุยแล้วก็ ตัดสินใจลงมือทำซะนะคะแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนก็คือให้ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณอาจจะถูกปิดบังข้อมูลในสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะให้หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไพ่ออกมาเตือนว่าอาจจะมีคนทำอะไรลับหลังคุณถ้าฉะนั้นเนี่ยสิ่งสองใบเนี่ยเป็นการเตือนไพ่ออกมาเตือนยังไงแอนเปิดไพ่ spiritual ให้เพิ่มเติมนะคะไพ่ spiritual เนี่ยเป็นไพ่ที่แนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะดูซิว่าไพ่ spiritual อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคนที่เกิดในราศีธนูนะคะอันยังไงเปิดให้1ใบนะคะสักครู่นะคะ spiritual คะอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะให้กับคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ โอเคค่ะเราได้มาแล้ว1ใบนะคะเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ spiritual เนี่ยต้องการจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคนที่เกิดในราศีธนูค่ะ Enlightenment นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิตในช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดนั่นหมายความว่าไพ่แนะนำค่ะไพ่แนะนำออกมาว่าให้คุณ ช่วงนี้ให้นั่งสมาธินะคะเพราะการนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้เรา มีความนิ่งแล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นในเรื่องของการที่เราจะคิดการงานหรือว่าการดำเนินชีวิตของเรานะคะการที่เรานั่งสมาธิเนี่ย หลายๆท่านบอกว่ามันจะเป็นการเพิ่มบุญให้กับชีวิตแล้วก็เป็นการเพิ่มสติปัญญาแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะคิดนะคะหรือว่าตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นในชีวิตเราค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ